หวานใจตัวจริงสวยมาก โฉมหน้าสาวอาร์ต พศุตม์ น่ารักหุ่นดีแถมหน้าคล้ายกันมาก หลังจากที่มีหลายคนแอบจิ้น อาร์ต พศุตม์ บานแย้ม กับนับ ฉัฐนันท์ หลานสาวแพท ณปภา หลังจากมีภาพที่ทั้งคู่ได้ไปร่วมทริปยุโรปด้วยกัน รวมถึงฝั่งของนาฟที่ออกตัวถึงอายุต่างกันมากและมีแฟนแล้วก็ไม่ติดรอได้ แต่สำหรับหนุ่มอาร์ต พศุตม์ที่ถึงจะไม่ได้เปิดตัวเรื่องแฟน แต่ก็ไม่ได้ปิด อย่างที่ให้สัมภาษณ์ล่าสุดว่ามีคนคุยแล้ว คุยคนเดียวด้วย แต่เรียกว่าแทบจะไม่เคยมีคนเห็นสาวคนรู้ใจของหนุ่มอาร์ต พศุตม์ แต่งานนี้ก็ไม่รอดสายตาชาวเน็ต เพราะว่ามีคนเปิดว่าแฟนของหนุ่มอาร์ต พศุตม์ที่ดูเหมือนว่าจะคบกันมานานถึง หก ปีแล้วด้วย นอกจากจะขยันทำมาหากิน มีภาพช่วยหนุ่มอาร์ตขายหมูกรอบแล้ว แฟนสาวของอาร์ต พศุตม์ก็ทั้งสวยทั้งน่ารักเซ็กซี่หุ่นดีไม่เบาเลย แถมคนชมว่าวางตัวดี เรียกว่าสวยเหมาะสมกับหนุ่มหล่ออย่างอาร์ต พศุตม์จริงๆ แถมมีแต่คนบอกว่าคู่นี้น่าคล้ายกันมาก หลังจากที่นับ ฉัฐนันท์ หลานสาวของแพท ณปภา ออกมายอมรับว่าชอบอาร์ต พศุตม์มาตั้งแต่อายุ สิบ ขวบ เมื่อครั้งไปถ่ายละครกับแพทและอาร์ต และบอกว่าอนาคตจะต้องมีแฟนเป็นพี่อาร์ต ก่อนจะบอกว่าแม้อายุจะห่างกันก็ไม่ติด ถ้าอาร์ตมีแฟนก็รอได้ ไม่ติด ล่าสุดมีคลิปที่โพสต์ลงใน ติ๊กต็อก เป็นคลิปที่นับได้เจอกับอาร์ตที่งานงานหนึ่ง ซึ่งนับบอกว่าบังเอิญเจอ และถ้าถามถึงสถานะต้องถามฝ่ายชาย ก่อนจะออกอาการเขินสุดๆ หลังจากที่ชาวเน็ตได้ดูคลิปดังกล่าว ก็ได้คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นต่างๆนานามากมาย โดยชาวเน็ตคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันว่า อาร์ตดับมาเรียบร้อย แค่หลานเพื่อน ฉันเพิ่งดูคลิปนางให้สัมภาษณ์มา อาร์ตหนีไป อย่าออกตัวแรง เดี๋ยวแหกโค้งนะ พี่อาร์ตขับมอเตอร์ไซค์หนีไป ว้าย สรุปสถานะพนะ หนีไป ขายหมูกรอบสบายใจกว่า พี่อาร์ตหนีไปค่ะ